สวัสดีครับวันนี้มาเล่นเกมทองแปรธาตุฮะ เรามาเล่นแร่แปรธาตุกันดีกว่าฮะ เปลี่ยนจากเกมให้เป็นเงินฮะ <laughs> ไปครับ130หมุนก่อนเลยวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเตรียมมา 20K แบบกลมกริกกลมดิกไปเลยฮะ เกมนี้ก็ของค่าย PG นะครับค่ายโปรดของพวกเราทุกคนเช่นเดิมฮะ แม่มีดูดพลังครับดูดดูดดูดเข้าไปฮะ แต่ได้บางมากครับ ต่อครับดูด คูณ2ครับ100ดูดเข้าไป20 บาท แม่50ครับดูดเข้าไป อ้าว ยังไงตูมไปฮะ ดูดเข้าไปต่อฮะ อ้าวต่อครับดูดเข้าไป มาครับคูณ3ไปต่อฮะ ดูดเข้าไปลูก ดูดเข้าไป250ต่อไหม750ครับแหมลุ้นตั้งนาน ลุ้นตั้งนาน เอามาฮะเข้าไหมฮะ scatter มีโอกาสครับมีโอกาสลุ้นต่อฮะมา scatter ไม่มา แต่คูณ4แล้วครับตอนนี้720ยังมีโอกาสลุ้นครับ ยังมีโอกาสลุ้นอ้าวมาครับมาครับ มาครับไป free spin 10 ครั้งแหม มาดูฮะว่าจะได้เท่าไหร่ ไป80ครับ คูณ3ไปเลย8ยังไง อย่าเงียบบ่อยสิครับ ใจคอไม่ดี มา5นะฮะเหลืออีก5หมุน คูณ4ไปแล้วแต่บางมากครับบางหยอง บางเฉียบเลยครับ คูณ5นะฮะอ้าวมา คูณ6ไปต่อไปต่อเอาเว้ยคูณ7อ้าวมันจะเด็ดตรงคูณเยอะๆเนี่ยนะฮะคูณ8แล้ว ไป คูณ8แล้ว มาชักมีลุ้นฮะชักมีลุ้น มีโอกาสนะมีโอกาสนะ อีก4หมุนเนี่ยอาจจะมีเห็น 10K มีโอกาสนะฮะเดี๋ยวไปรอดู จะถึง 10K หรือเปล่าฮะ อ้าวนะฮะ50คูณ10ไปแล้วครับตอนนี้คูณ10ไปแล้ว11ฮะ แต่มันบางฮะแต่ดีตรงที่มันทบคูณไปเรื่อยไงสมมติถ้าติดคอมโบต่อเนื่องเนี่ย ไหลยาวๆครับ คูณ12ไปแล้วฮะคูณ13แล้วตอนนี้ เอาเว้ย14มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ไป หมุนสุดท้ายครับ คูณ14อยู่นะฮะคูณ15ไปแล้วครับ คูณ16 1.2คูณ16ครับคูณ17ไปแล้ว18เอา ต่อไหม โอ้โหเกือบถึง 10K ครับแต่ไม่ถึงนะ ทั้งหมดได้มา 9.6 นะฮะ ได้มา 9.6K น่าเสียดายนะฮะบางไปนิดนึง อยากได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวพักก่อนฮะ อ้าวปล่อยไหลปล่อยไหลฮะ ไป คูณ1ฮะไปคูณ2คูณ3ต่อไหมโอ้โหได้ต่อครับคูณ4 360เอายังต่อครับยังต่อฮะไปคูณ5เฮ้ย สวยครับ มา อุ้ยโอ้โหทำไมพอกดหยุดปุ๊บไหลยาวเลยฮะ คูณ8ไปแล้วครับ โอ้โห900เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย อ้าวไปต่ออีกโอ้โหคูณ10ครับ11ไปอีกอย่าหยุดอย่าหยุด ไปต่อไปต่อ เอาเว้ยคูณ11แล้วฮะ ไป12แล้วตอนนี้13ต่อแล้ว โอ้โห14ครับ โอ้โห มาครับมาครับ เฮ้ย โหมันไหลดีจัดเลยครับ มันไหลดีจัดจัดครับคูณ15ไปแล้ว คูณ16เป็นไงฮะ เรียบร้อยครับแตกนอกได้ 7.6 โอ้โหมันต่อเนื่องฮะ แบบนี้ฮะกำไรแล้วฮะ พอเลยครับ เลิกครับผมถอนฮะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูยังไงก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะวันนี้ขอตัวไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ
Shawty catch a vibe, yeah, I had to put her on. Bought a two-seater, yeah, we heading for the sun. Shawty got my heart, I ain't tripping for the funds. Yeah, I won't start, I ain't tripping, I'm a stunt.